I can't breathe and I don't wanna die. Can we stop this gravity? 'Cause I don't wanna say goodbye.
สวัสดีครับ ผมช่างอัฐวาซาบินะครับ เดี๋ยววันนี้พามา ชมงานปาดบ่าที่ร้านนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ปาดนานไหมนะครับ อันนี้คือ เปลี่ยนหลอดนะครับ เปลี่ยนหลอดเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็จะมาปาดบ่ากันนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้เป็นงานเครื่องนะครับ อ่าใช้เป็นงานเครื่องเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ผมขอปรับมุมแป๊บหนึ่งนะอ่า โอเคนะครับ อ่าดูงานปาดบ่านะมีดแรกที่เราจะใช้ก็จะเป็นมีดสิบห้าองศานะครับ มีดสิบห้าองศา มีดสามมุมก็ปรับได้นะครับ แต่ว่าจะใช้ไล่ทีละมีดเอานะครับ จะได้ไม่ต้องกิน หนักด้วยนะครับสามมุมผมจะใช้แค่ปาดงานมือนะครับ มีดสิบห้าองศาจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่นี่คือสิบห้าองศาอ่า reamer ไป สี่จุดเก้าเจ็ด ก็ ใช้การปาด สี่จุดเก้าเจ็ด นะครับ อันดับแรกเราก็จะตั้งมีดก่อนนะครับ ตั้งมีดก่อน ตั้งมีดได้แล้วเราก็ล็อกมีดเลยนะครับ ช่วงนี้งานฝาก็จะเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเคลียร์แต่งานฝาเลยได้ทำคลิปงานฝาเป็นหลัก อาจจะทำคลิปไร้สาระลงนิดหน่อยให้ดูบ้างนะครับ ว่าผมต้องเคลียร์งานฝาแล้ว อีกหน่อยผมจะ ไม่ได้อยู่ร้านแล้วนะครับ อ่าก็ปาดไปเลยนะครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็นมีดหกสิบองศานะครับ อ่าหกสิบองศาเป็นหน้าตัดแบบนี้เลยนะครับ นี่หน้าตัดไปเลย ไม่มีตัดปลายนะ โอเคโดนกล้อง ให้มันโดนทั่วทุกมุมนะครับ โอเคเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นมีด สี่สิบห้าองศา มีดสุดท้ายแล้วนะครับ มีดตัวนี้เราจะเดินรอบช้าๆแล้วก็มีดต้องคมด้วยนะครับมีดต้องคมด้วยนะครับเพื่อเก็บให้ละเอียดให้เนียนนะครับจะได้ปาดออกมาอยู่ไม่อยู่อยู่ที่มุมนี้แล้วครับผม อยู่ที่มีดด้วยนะครับไม่ใช่ว่ามีดตัวไหนก็จะปาดอยู่ได้นะครับสิบห้าอ่าสี่สิบห้าองศานะครับ ถ้าคนรับมีดไม่ตรงสี่สิบห้าก็เรียบร้อยครับผม ปาดยังไงก็บดไม่อยู่ครับผมถ้ามันเสียไปองศาเดียว มีดสี่สิบห้าจะใช้ สี่สิบสาม สี่สิบหก ก็ไม่ได้นะครับก็ไม่อยู่นะครับ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับนี่งานแบบนี้เลยนะครับถ้างานเครื่อง งานเครื่อง ต่างจากงานมือไหมต่างอยู่นะครับผมความเนียนก็ต่างกันนิดนึงนะครับแล้วก็ ความไวนี่ต่างกันแบบชัดเจนนะครับความไวต่างกันชัดเจนนะ ไอเรื่องความไวนี่ผมยกให้เครื่องนะครับ โอเคนี่คือเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ผมไม่ได้วัดดูเลยนะครับ ไม่ได้วัดดูว่าสี่สิบห้าเนี่ยมันอยู่จุดไหนเลยนะครับเพราะว่าปาดเลย นะครับก็ลืมวัดด้วย อาศัยความคุ้นชินนะครับความคุ้นชินกับตัว ที่เราเคยปาดนะครับ มันปาดบ่อยครับผมก็เลยไม่ค่อยได้วัดดูแป๊บนึงนะผมขอเมจิกกัน เชียร์เมจิกไปไหนวะ เมจิกหาไม่เจอนะครับใช้ปากกามาก็ได้ แต้มสีเข้าไปนะครับ ไม่ต้องเคาะก็ได้นะครับผมเดี๋ยววาล์วเป็นรอย เอามือปั่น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 โยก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 ดูนะครับนี่ นี่ แบบนี้ก็ถือว่าสวยงามแล้วนะครับนี่ นี่มุมสี่สิบห้าเห็นไหม ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ไป แป๊บนึงนะ เดี๋ยวปากกามาร์กมันจะลบยากกว่าปากกาทั่วไปหน่อยนี่เห็นไหม ก็อยู่ในระดับที่โอเคนะครับ แบบนี้ นี่เพราะปาดเยอะกว่านี้ปาดเยอะกว่านี้มันก็จะจมลิฟต์ละนะครับจมลิฟต์ลงไปเลยนะครับ นี่ สวยงามแล้วแบบนี้นะครับ หลอดเลื่อนๆวาล์วก็ยังลอยๆอยู่เหมือนเดิมนะครับนี่ นะครับ เนื้องานที่ได้นะครับ นี่ สวยงามเลยนะครับผมสนใจก็ติดต่อ เฟซบุ๊ก ก็ได้นะครับอยากทำฝาทำอะไรทำเรือนนะครับผม ทำฝาก็นั่งรอได้เลยนะครับถ้าเป็นฝารถเดิมนะ แต่ก็ต้องดูหน้างานอีกทีนะครับว่าผมงานเยอะไหมนะครับ โอเคฝาดูตัวเดียวก็พอนะครับคลิปยาวนะครับดูเยอะละคลิปฝานะครับเอานิดหน่อยก็พอ ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าจะไปทำอะไรก็เดี๋ยวรอดูอีกทีนะครับ ช่วงนี้อาจจะลงคลิปปาดงานงานมือแบบเป็นละเอียดให้ดูเลยนะครับเพราะว่าจะไม่แบบว่า จะไม่ได้กักแล้วนะครับ เพราะว่าเครื่องมือผมก็ แล้วแต่คนศรัทธานะครับแต่ ผมจะบอกแค่เทคนิคนะครับแต่ถ้าทักมาสอบถามไม่ได้ใช้เครื่องมือผมก็จะไม่บอกนะถ้าไม่ใช่เครื่องมือผมนะครับแต่ถ้าดูตามคลิปเราไปต่อยอดได้ก็ตามสบายครับตัวนี้ไม่ห่วงโอเคตามนั้นนะครับคลิปนี้ฝากไว้ตรงนี้ขอบคุณครับ